แกด้วยเมียมันอะข้าได้แล้ว
เอาไปเถอะกูมีเยอะ
ทางนี้ก็รัก
พอลูกนะครับ
สุขอะไร
ลูกทิพย์
ทางโน้นคู่ไม้ คู่มัน
กลับไปกับพี่
อย่ามาลูกนะหากมาแย่งชิงตัวฉัน
สุริยา ไม่ได้
ต้องยืนอกสั่นใจเสีย
ดูสวยเลยอะ
ทางโน้นช่อง
ดูสวยเลยอะ
ทางนี้ก็จ้อง จำเป็นเราต้องตัดใจ
ลูกทิพย์
จะเลือกเขา หรือเลือกใคร จำเป็นต้องไกล ต้องเกลีย
เลือกไอ้แหบ เลือกไอ้แหบเลย เออหมดทางเลือก
พี่ปิ๊กพี่แบงค์แย่งน้องเห็นกันนะ
ทำไม
เดี๋ยวพี่พ่อ มนรักมาเคลียร์
ไม่ต้องผมต้องเคลียร์แล้วอัศวิน
พี่วิชาระวังตัวนะ
ต่อข้าเลย เอาเฮ้ย ลูกทิพย์ ฆ่ามัน
อย่าฆ่ากัน
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เมียมึงกูเอา
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ปัญญาอ่อน